สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับอันดับแรกมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดไม่ต่ำกว่า 35% นะครับวันนี้ราคาก็จะอยู่ที่66 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานที่ 30 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางก็จะอยู่ที่ 64 บาท 25 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 37 สตางค์จากเมื่อวานเช่นเดียวกันนะครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ 68 บาท 88 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ยังปรับบวกขึ้นมาที่ 21 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% ถึงจะได้ขายในราคานี้ก็คือ 51 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาแล้วที่ 30 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดราคาก็จะอยู่ที่ 25 บาท 55 สตางค์ต่อกิโลกรัมวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 15 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่ 28 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้บวกเพิ่มขึ้นมา 14 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 58% พักค้างคืนก็คือ 29 บาท 63 สตางค์ต่อกิโลกรัมวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 7 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางเคลฟยางก้อนถ้วยชั้นต่ำราคาก็จะอยู่ที่ 32 บาท 55 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 14 สตางค์นั่นเองครับแล้วเราไปดูการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ